สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นสำหรับ พลังงานคู่ที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน นี่สามดาบขึ้นมา มีแนวเรื่องของ ความเจ็บปวดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแนวเรื่องของ จากคำพูดหรือการกระทำของเขานะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบถ้าในคลิปใน YouTube เนี่ยเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่รู้ว่าอ่านของใคร ฉะนั้นแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เรื่องราวอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือแม้กระทั่ง เรื่องราวอาจจะตรงแต่ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอันนี้ เพราะว่าจะบอกว่าไม่เป็นคลิป random เลย คนดู สมมุติว่าคนดู 10,000 คนก็ไม่ได้ 10,000 คนที่ผลลัพธ์เหมือนกัน พอนึกออกใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วอ่ะให้ใช้วิจารณญาณในการ <coughs> รับฟังรับชมนะ หากใครต้องการ ดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ฝั่งตัวคุณฝั่งตัวเขา โอเค ในตอนนี้ตัวคุณน่ะรู้แหละว่า ชีวิตรักบทรักของตัวเองอะ มันต้องมีอะไร มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเคยยอมมาตลอด บางสิ่งบางอย่างอะ ตื่นขึ้นก็ได้ในตัวของคุณว่าเฮ้ย มันไม่โอเคนะ มันต้องมีการปรับ มันต้องมีการเปลี่ยนนะ ถ้าในความสัมพันธ์น่ะ ตัวคุณเองอาจจะ พยายามทำให้ความสัมพันธ์มัน balance หรือพยายามทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันอยู่ตรงกลางอ่ะ มันไปกันได้อ่ะ หาจุดกึ่งกลาง หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะ พยายามปรับ พยายามเปลี่ยนจนไม่เหลือความเป็นตัวเองอ่ะ พอนึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็พลังงานในตอนนี้ตัวคุณ คือโอเค ภายนอกอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ความกังวล The Temperance เนี่ยเป็นความกังวลภายในใจด้วยที่ว่า บางคนจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ บางคนจะออกแนวแบบ รับไม่ได้ อันนี้ต้องอย่าโกรธกันนะ พูดไปตามหน้าไพ่ แต่ทีเนี้ยบางสิ่งบางอย่างมันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน นะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าตอนนี้ตัวคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขาหรือมีการนิ่งเงียบกันน่ะ คุณอาจจะเจ็บกับความรักครั้งนี้มาเยอะเลยทำให้คุณแบบ ก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะปรับความเข้าใจนะ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า ขอกลับมา ดูแลตัวเองก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณต่อสู้กับความคิดของตัวเองอยู่ด้วย กับความรู้สึก ความรู้สึกในใจค่อนข้างกังวลไม่นิ่ง ทีเนี้ยในตัวของเขาอะ ถามว่าเขาจะเป็นคนที่ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะต้องเป็นคน control เป็นคนที่แบบว่า จะต้องให้ได้ดั่งใจเขาอะ เขาเหมือนกับคนที่ใช้อารมณ์ที่มัน รุนแรงอะตัดสินในการทำทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งความรัก คนนี้ออกแนวแบบแข็งนอกนะ คนของคุณน่ะ ดูภายนอกดูเข้มแข็งดูพูดจาโผงผาง แต่ภายในใจค่อนข้างที่จะเปราะบาง ไพ่ชาริออตจะคล้ายๆกับ กรกฎที่ ภายนอกดูแข็งอะดูแกร่ง ดูแบบ กล้ามปูหนีบเจ็บ แต่ภายเพื่อปกป้องความอ่อนแอในใจ อีกอย่างหนึ่งถ้าความสัมพันธ์เนี้ย เคยทะเลาะกันน่ะ มันจะเป็นการทะเลาะที่คุณพยายามปรับ แต่เขาอะจะใช้อารมณ์แบบ เอ้ยไม่ไปต่อแล้วไม่ฝืนอะไรอย่างเงี้ย ไปกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะThe Wheel of Fortune บางทีคุณยังมีคิดเลยว่าทำไมวันเวลา มันผ่านไปไว หรือ เอ้ย มันผ่านไปช้า ทำไมวันเวลามันผ่านไปช้าเหลือเกิน หรือแม้กระทั่งในบางคนยังมีความคาดหวังอยู่ เดี๋ยวลองมาดูว่าความคาดหวังอะไรนะ ความคาดหวัง เดี๋ยวนะ ในเรื่องของ การตัดสินใจ ส่วนตัวของเขาอะ จากตามหน้าไพ่ ถ้าก่อนหน้าพลังงานเขาค่อนข้างที่จะแรงอะ ในตอนนี้เหมือนเขาเย็นลง เย็นลงคือซอฟต์ลงอะ อารมณ์เย็นลง อารมณ์ซอฟต์ลงมากยิ่งขึ้น ซึ่ง ตัวคุณเองเหมือนกับคนที่พยายามแบบ หันหน้าเข้าหาสิ่งที่ไม่ใช่ความทุกข์อะ บางคนเหมือนตัดในเรื่องของการเล่นโซเชียลด้วยก็ได้ เพื่อที่จะไม่ส่องไม่ไปรับรู้เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบ เหมือนเอาตัวเองไปอยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคม พยายามหวังว่าวันหนึ่งอะ ตัวเองอะจะตัดเขาได้ มีแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัดออกจากความคิด ตัดออกจากความรู้สึก ซึ่งตัวของเขาเองอะ สองถ้วย จากที่คุณพยายามตัด พยายามที่จะ ตัดออกจากความคิด ตัวเขา สองถ้วย คิดถึงในเรื่องของการกลับมาคืนดี การกลับมาปองดอง ซึ่ง ถามว่าตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนยังมีความรัก ความปรารถนาดี หรือความห่วงใย คือสิ่งที่เขามีให้กับคุณนะ 6ไม้เท้า 2เหรียญ ไพ่อยากขึ้นมาถึงในตั้งแต่ในตอนแรกเลยอะ เขาจะทักคุณมาทางโซเชียลก่อน ซึ่งตัวคุณในตอนนั้นน่ะเหมือนคนที่ พยายามก้าวไปข้างหน้า พยายาม move on แบบนี้ด้วยก็ได้ ทั้งที่ใจอ่ะมันเจ็บ ทั้งที่แผลข้างหลังเนี่ยเวอะหวะเต็มไปหมดเลยนะคะ 1ถ้วย ขึ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยอะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณมาเจอคลิปนี้ในวันนี้ มีโอกาสสูงมากๆ มีโอกาสสูงมากๆ เพราะว่า ถ้าคุณถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะจบหรือยัง ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าอะไร แต่โอเค มันอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ได้ไวที่กลับมาคืนดีกันเลย หรือกลับมาหวานแหววกันเลย แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ นะคะ จะมีช่วงที่เขาแบบ คิดได้อะ คิดได้ว่าคุณพยายามทำทุกอย่าง เพราะจริงๆแล้วอะ คุณเองอะ ไพ่10ถ้วย เอ้ย 10ไม้เท้ามันขึ้นในฝั่งของคุณอะ คุณพยายามในความสัมพันธ์เนี้ย มากๆอะค่ะ พยายามหมาย หรือแม้กระทั่งแบบทุ่มเทเวลาหรือทำทุกอย่างอะ ให้กับเขาโดยที่บางทีเขาอะ แทบที่จะไม่ต้องทำอะไรให้กับคุณเลย พอนึกออกใช่ไหม ความสัมพันธ์เนี้ยดูท่าทางคุณเหนื่อยมามากอะ จนแบบว่า เต็มไปด้วยความกังวลใจ คุณเคยรอ คนคนนี้ คนที่นิ่ง คนที่เงียบ รอแบบทุกข์ใจ รอแบบ นานมากๆ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะว่า ทำไมวันเวลามันช่างผ่านไปนานเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วในจังหวะที่เขานิ่ง ในจังหวะที่เขาเงียบอะ ถามว่า เขาคิดถึงเรื่องของคุณไหม ราชาถือดาบ ราชาแห่งความคิด คิดนะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะคิดมากด้วยอะ คือเขาอะอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ 1เหรียญ อยากที่จะไปต่อ แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยทะเลาะกันบ่อย เขาจะคิดมากในเรื่องของ เฮ้ย ถ้าไปกันต่อเนี่ย จะรอดไหม จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่ง ตัวเขาเองอะ ก็หวังว่าให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคง หรือมันเป็นอะไรที่แบบ ยืนยาวอะ เขาเหมือนคนที่กำลังคิดคำพูด หรืออะไรบางอย่างค่ะ ที่คุณสามารถเห็นได้ด้วยตาหรือจับต้องได้อะ แต่ว่าตัวคุณน่ะ จะเหมือนกับคนที่แบบ พอย้อนกลับไปในเรื่องของความรักครั้งเนี้ย โอเคก็มีความสุขแหละแต่คุณจะ เหมือนยิ่งคิดเรายิ่งเหนื่อยอ่ะเพราะไพ่10ดาบมันเกิดขึ้น ในช่วงจังหวะที่คุณแบบ กลับมาฟื้นฟูกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักตัวเองกลับมาให้เวลากับตัวเองอ่ะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอ่ะคุณรู้ไหมว่าพลังงานคุณอ่ะ The Empress คือเป็นพลังงานที่ดีมากๆและเหมือนกับตัวคุณจะได้รับข่าวดีหรือจากโชคดีไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของความรักครั้งนี้เสมอไปนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินก็มีคนพร้อมสนับสนุนคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคนพร้อมที่จะ support กลับกลายเป็นว่าพอคุณเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองอะเริ่มไม่ทำให้หัวใจของตัวเองเจ็บปวดอะคุณน่ะมีโอกาสหนึ่งถ้วยก็เป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณรู้สึกว่า พลังงานความรักมันอยู่รายล้อมรอบตัวนะคะโดยที่บางทีคุณไม่ได้มีใครหรอกแต่คุณรู้สึกว่ามีความสุขจากภายในในช่วงจังหวะที่ energy คุณเป็นแบบนี้ขอให้สังเกตตัวเองเอาไว้ หัวใจของเขากลับกลายเป็นคนที่เจ็บปวดสามดาบเจ็บปวดจากคำพูดหรือเจ็บปวดจากการกระทำในวันนั้น ในสิ่งที่เขาตัดสินใจพูดหรือทำกับคุณเหมือนมันย้อนเข้าหาตัวเขาอะ นึกออกใช่ปะแล้วพอนึกอะเหมือนเขานึกในคำที่เขาว่าคุณแบบนี้ก็ได้แล้วกลายเป็นว่าเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาได้ว่าคุณหรือ เพิกเฉยเมินเฉยหรือหนีหรือหันหน้า ในวันที่คุณร้องขอโอกาสหรือขออะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำให้เขาเหมือน คนที่กลับมาโทษตัวเขาเองอะค่ะ สเตรนการกลับมา The Hangman แต่การกลับมาครั้งนี้ไม่รู้ทำไมตัวคุณน่ะ เพิกเฉยแล้วก็เมินเฉยเขา อาจจะเพราะ คุณได้มาคิดคือถามว่าถึงกับเกลียดถึงกับโกรธไหมก็ไม่แต่ว่าคุณเหมือนกับคนที่ไม่พยายามทำอะไรหรือ react อะไรกลับไปในเรื่องของความรักอะค่ะคุณมีความ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เขาเองอะในตอนที่เขาได้อยู่คนเดียวอะเขาได้ตกตะกอน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์กับคุณนะ และมีอย่างหนึ่งที่ ในตอนที่คุณพยายามแบบ พูดคุยกับเขาเพื่อปรับความเข้าใจอะ ในช่วงเวลานั้นอะเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมพูดยังไม่พร้อมคุยกับคุณ นั่นก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนโอเคในเมื่อฉันพยายามจนสุดแล้วฉันก็แบบ กลับมาให้คุณค่าตัวเองกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองกลับมาเหมือนโฟกัสงานเงินอะไรของคุณอะ คุณนิ่งอ่ะ คุณนิ่งจนเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย คุณนิ่งเพราะคุณเริ่มปลงในเรื่องของความรักแล้วหรือเปล่า คุณเหมือนกับคนที่แบบว่าถามว่าอยากมีความรักครั้งใหม่ไหม ก็อยาก แต่ว่าคุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะรักหรือไว้ใจเชื่อใจใครได้อีกอะ ส่วนในตัวของเขาอะ ในตอนที่เขานิ่งเขาเงียบอะ เอาจริงๆอะ ก็เหมือนกับไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายถูกหรือไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดนะคะ เขาเองอะก็รู้สึกแย่กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมเหมือนกันนะ ในตอนที่เขาไม่มีคุณอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเขาเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาอะอาจจะเคยมองว่าไม่มีคุณอยู่ดีสักกว่า แต่กลับกลายเป็นว่า เขาเข้าใจผิดทั้งหมด ยิ่งไม่มีคุณอะ เขายิ่งรู้สึกว่า เหมือน คนที่ไม่รู้จะพูดหรือจะคุยหรือจะระบายอะไรกับใครเหมือนไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าคุณนะคะ ตัวคุณน่ะ เอาจริงๆอ่ะ พอกลับมาอยู่คนเดียวมีสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมารู้ปะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ แล้ว ในตอนที่เขาแบบคิดได้แล้ววิ่งตามง้อคุณน่ะ คือจุดที่เขาคิดได้จริงๆค่ะว่าเขาอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะ เหมือนเขารู้ตัวว่า เดี๋ยวนะคะ เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาไม่มีคุณน่ะไม่ได้ คนคนนี้เหมือนกับคนที่ชอบส่งพลังงานมาถึงคุณด้วยนะ บางทีอ่ะคุณทำอย่างอื่นอยู่แหละ 9เหรียญทำอย่างอื่นอยู่ ทำกิจกรรมยามว่างงานอดิเรก ดูหนังดูซีรีส์อะไรของคุณไปอ่ะ แต่คุณจะมีความรู้สึกแบบเหมือนปิ๊งแวบอ่ะ พอนึกออกคำว่าปิ๊งแวบใช่ไหม เหมือนคนนี้อยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาในหัว เหมือนเขาอ่ะส่งพลังงานอ่ะ คือ คุณอ่ะไม่ได้นึกถึงเขาฝ่ายเดียว เขาเองอ่ะเป็นฝ่ายนึกถึงคุณก่อน และส่งพลังงานความนึกถึงอ่ะมาถึงคุณ แต่ปากอะยังไม่กล้าพูด ยังไม่กล้าทัก ยังไม่กล้าอะไรออกมา Justice เดี๋ยวขอดู Justice นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ตัดสินใจในเรื่องของความรักครั้งนี้ เดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยกันนะ ความสัมพันธ์เนี้ย แต่ถ้าถามว่า พอ The Magician ขึ้นมา ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหาเราได้พูดได้คุยกันน่ะ อันเนี้ยยังไม่ได้เปิดไพ่ใบต่อไปนะ จะบอกไว้ก่อนว่าความสัมพันธ์จะกลับมาดี จะได้กลับมาคืนดี อยู่ที่บทสนทนาของทั้งตัวคุณและตัวเขา โอเค โดยเฉพาะที่ตัวคุณด้วย เพราะ The Magician ขึ้นในฝั่งของคุณ พอนึกออกเนาะ เนี่ย สองไม้เท้าในเรื่องของการติดต่อ คือบางทีอ่ะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของเฮ้ยคำขอโทษอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวมาดูนะ แต่มาทำให้คุณสับสนเหมือนกันอะเฮ้ยสามเหรียญขึ้นมาเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อ จะบอกว่าไม่ใช่คำว่าขอโทษก็ไม่ใช่ เหมือนเขาจะทักมาแบบ ถ้าในกรณีโอเคเคสขอโทษมีเพราะไพ่5ถ้วยเกิดขึ้นแต่เหมือนจะมาดูอารมณ์คุณก่อนว่าเฮ้ยคุณพูดคุยกับเขามีปฏิสัมพันธ์ตอบสนอง react อะไรกลับไปแบบปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอานิ้วมา จุ่มน้ำร้อนดูอะว่าน้ำร้อน เนี้ย เย็นหรือยังพอนึกออกใช่ไหมคะแต่ก็มาทำให้คุณค่อนข้างที่จะสับสน เนี่ยมาทำให้คุณสับสนเลยอะว่าแบบ เฮ้ยเขากลับมาทำไมทำไมเขายังมาพูดคุยกับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาอะตัวเขาเองอะค่ะถามว่า เขาไม่ได้ตัดคุณขาดเลยนะหนึ่งไม้เท้าเขายังมีเยื่อใยมีความผูกพันอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยว่าความห่วงใยอะเขามีแล้วเขาก็หวังด้วยว่าคุณกับเขาอะจะได้เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง3ถ้วยตัวคุณจะแบบถามว่าถ้าเลิกกันไปนานอะ จะมีการได้กลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี The Tower ขอดูในตัวของเขาหน่อยนะคะ เป็น The Hermit นะคือเขาอะได้ตระหนักรู้ได้คิดได้ในสิ่งที่เขา ได้ทำผิดกับคุณอยากจะบอกจริงๆว่าเขาคิดได้ด้วยตัวเองเพราะ The Hermit เนี่ยจะมีช่วงที่เขาแบบเก็บตัวเงียบเลยนะคะเก็บตัวเงียบคือไม่ใช่แค่เงียบจากคุณอะเงียบจากสังคมเงียบจากครอบครัวกับพ่อกับแม่ก็ไม่พูดไม่คุยคือเขาได้ทบทวนในสิ่งที่เขาทำไปอะด้วยตัวเองคือไม่ได้มีใครบอกเขา แล้วก็อีกในหนึ่งคุณเองคุณก็เหมือนค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงให้กับเขาเหมือนกันอะเพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาที่ทำให้ทะเลาะกันก็ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเจ็บหนักอะ จะทำให้คุณไว้ใจเขายากมากขึ้นซึ่งตัวคุณเองอะจะบอกว่ายิ่งคุณนิ่งคุณจะได้ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอะเหมือนจะตีเนียนๆกลับมาพูดคุย คือเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่อะ เพื่อคุณ ราชินีถือไม้เท้ามีการกลับมานะแต่ว่า ตัวคุณเองอะอาจจะต้องปรับพลังงานอย่างที่บอกคุณไปในช่วง แรกด้วยอะ ในช่วง The Empress ขึ้น เขาว่าแอบส่องคุณอยู่นะในตอนนี้ ฉะนั้นแล้วอะค่ะกลับมาโฟกัสงานเงินกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนน่ะพยายามทำให้ energy ของตัวเองอะไม่เศร้าไม่ดำดิ่งความสัมพันธ์เนี้ย10ถ้วยการกลับมาเป็นครอบครัวการกลับมาเป็นคนรักการกลับมาเป็นคนคุยเขาจะให้ในสิ่งที่ คุณเคยต้องการเขาจะทำในสิ่งที่คุณเคยต้องการ การกลับมาครั้งนี้จะโอ้6ถ้วยจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ The Star การเยียวยาจะเกิดขึ้นน่ะไพ่เดอะสตาร์เหมือนขึ้นคลิปที่แล้วด้วยเป็นการกลับมา เพราะว่าอะไรรู้ไหมในตอนนี้เขาคิดถึง คนที่นิ่งคนที่เงียบ กำลังคิดถึงคุณหนักมากมากนะ คุณเป็นคนที่ดีกับเขาจากใจจริงอะ The Death ในตอนที่เขาไม่มีคุณอยู่อะ เขาเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยแบบมีความสุขนะเหมือนถ้ายิ้มก็คือแบบจะฝืนยิ้มอะ คุณเป็นคนจริงใจกับเขามากเลยนะเนี่ย เขาไม่อยากเสียคุณไปค่ะ อยากจะย้ำอีกทีถ้าเกิดคุณถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่นะคะโอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ ดูราศีก่อนนะราศีลัคนา จะมีทั้ง พิจิก กุมตุลเมถุน พูดถึงอะราศีไพ่ทาโร่มันจะขึ้นครบหมดอยู่แล้วเนาะ ถ้าให้อ่านอะตามพลังงานอะ ตัวเขาอะกำลังคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะ เขาถ้าเกิดคุณมีคนบอกว่าคุณยึดติดที่เขาเขาก็ยึดติดที่คุณอยู่เหมือนกันโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ